เครื่องฟอกอากาศภายในรถ หรือ Car Air Purifier คืออุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาเพื่อกำจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศภายในห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง กลิ่นไม่พึงประสงค์ เชื้อโรค หรือสารก่อภูมิแพ้ เพื่อให้คนในรถได้หายใจเอาอากาศที่สะอาดและปลอดภัยเข้าไป ทีมงาน TOPFIVE ได้รวม 5 อันดับเครื่องฟอกอากาศภายในรถ ยอดนิยมปี 2025 ไว้ให้แล้ว มีตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลย
CLAIR B3S เครื่องฟอกอากาศพกพาจากเกาหลีครับ รุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์ที่สวยมินิมอล แต่มาพร้อมระบบการกรองที่เหนือกว่าเครื่องจิ๋วทั่วไปครับ จุดเด่นคือระบบกรอง 4 ขั้นตอนครับ มีทั้งแผ่นกรอง HEPA H11 ที่สยบฝุ่น PM 2.5 ได้อยู่หมัด มีคาร์บอนช่วยดับกลิ่นอับกลิ่นอาหาร และที่พิเศษคือมี LED Sterilizer ช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ติดอยู่ที่ฟิลเตอร์ไปในตัวทำให้ลมที่ออกมาสะอาดจริง ๆ ครับ ตัวเครื่องมีแบตเตอรี่ในตัวครับ ชาร์จแล้วพกไปวางตรงที่วางแก้ว หรือหิ้วไปตั้งโต๊ะทำงานได้เลย โดยไม่ต้องเสียบสายค้างไว้ การทำงานก็เงียบกริบ ไม่รบกวนสมาธิตอนขับรถแน่นอนครับ สรุปนะครับ ใครมองหาเครื่องฟอกอากาศในรถที่กรองจริง ฆ่าเชื้อได้และพกพาง่าย CLAIR B3S คือคำตอบครับ จบปัญหาภูมิแพ้และกลิ่นกวนใจในรถได้แน่นอน ราคา 3,190 บาท
อยากได้อากาศสะอาดในรถ แต่ไม่อยากจ่ายแพงใช่ไหมครับ วันนี้ผมสรุปเจ้า Gmax AP001 ให้ รุ่นนี้คือตัวท็อปในสายประหยัดที่เน้นความคุ้มค่าและใช้งานได้จริงครับ ข้อดีอย่างแรกคือ ราคาเป็นมิตรมากครับ แต่ให้ไส้กรอง HEPA H11 มาเลย ซึ่งกรองฝุ่น PM 2.5 ควันบุหรี่ และเกสรดอกไม้ได้อยู่หมัด แถมยังมีช่องใส่เม็ดหอมช่วยดับกลิ่นอับในตัวด้วย ตัวเครื่องดีไซน์แบบ 360 องศา ขนาดเท่าแก้วน้ำ วางในช่องวางแก้วได้พอดีไม่เกะกะครับ ส่วนข้อเสียคือ รุ่นนี้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ต้องเสียบสาย USB ตลอดการใช้งาน และวัสดุอาจจะดูเรียบๆ ตามสไตล์พลาสติกทั่วไป แต่ถ้าเทียบกับราคาบอกเลยว่าคุณภาพการกรองเกินคุ้มครับ สรุปนะครับ ถ้าคุณเน้นกำจัดฝุ่น PM 2.5 และอยากได้เครื่องที่ใช้งานง่าย เสียบปลั๊กแล้วจบในงบไม่กี่ร้อยบาท Gmax AP001 คือทางเลือกที่ฉลาดที่สุดตอนนี้เลยครับ ราคา 890 บาทครับ
3. Gmax AP 002 ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศที่แรงกว่าและกว้างกว่ารุ่นมาตรฐาน ต้องดู Gmax AP 002 ครับ รุ่นนี้คือตัวอัปเกรดที่ทำมาเพื่อรองรับพื้นที่ได้กว้างขึ้นถึง 20 ตารางเมตรเลยครับ จุดเด่นคือดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่ดูทันสมัยขึ้น มาพร้อมไส้กรอง HEPA และ Activated Carbon แบบจัดเต็ม ช่วยดักจับได้ทั้งฝุ่น PM 2.5 เกสรดอกไม้ และดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เหมาะมากสำหรับรถครอบครัว หรือรถ SUV คันใหญ่ครับ การใช้งานยังง่ายเหมือนเดิมครับ แค่เสียบสาย USB เครื่องก็ทำงานทันที เสียงเงียบไม่รบกวนการขับขี่ แต่ต้องรู้นิดนึงว่า รุ่นนี้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัว และด้วยทรงเหลี่ยมอาจจะวางในที่วางแก้วไม่ได้ ต้องวางบนคอนโซล หรือพื้นที่ราบแทนครับ ถ้าคุณต้องการเครื่องฟอกอากาศที่ครอบคลุมพื้นที่ได้มากกว่ารุ่นเล็ก และดีไซน์สวยตั้งโชว์ได้ทั้งในรถและโต๊ะทำงาน Gmax AP 002 คือตัวเลือกที่อัปเกรดขึ้นมาได้คุ้มค่าจริง ๆ ครับ ราคา 890 บาท
4. HAFELE CAR Air Purifier ถ้าคุณเป็นสายเป๊ก เน้นมาตรฐานยุโรป และต้องการความมั่นใจเรื่องความสะอาดแบบ 100% HAFELE คือเครื่องฟอกอากาศในรถที่ต้องมีครับ เพราะเขาไม่ได้แค่กรองฝุ่น แต่เขาช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย จุดเด่นที่สุดคือระบบกรองที่ละเอียดมากครับ มีทั้ง HEPA Filter ดักจับ PM 2.5 และไฮไลท์คือหลอด UVC ที่ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย และไวรัสในอากาศ มาพร้อมเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่คอยบอกคุณภาพอากาศผ่านสีของไฟ LED แบบ Real Time ทำให้เรารู้ทันทีว่าอากาศในรถตอนนี้สะอาดแค่ไหนครับ รุ่นนี้ยังเอาใจคนชอบความหอม เพราะมีช่องสำหรับใส่น้ำมันหอมระเหยโดยเฉพาะ ช่วยให้รถหอมสดชื่น โดยไม่กระทบกับการกรองอากาศ ตัวเครื่องทำงานเงียบกริบ แข็งแรงทนทานตามสไตล์แบรนด์เยอรมันครับ สรุปนะครับ แม้ราคาจะสูงกว่าแบรนด์ทั่วไป และต้องเสียบสายใช้งานตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเน้นสุขภาพคนในรถ และการฆ่าเชื้อโรคที่เชื่อถือได้ HAFELE คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาวครับ ราคา 1,700 บาท
5. Sharp IG NX2B ถ้าคุณกำลังมองหาที่สุดของเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ ต้องตัวนี้เลยครับ Sharp IG NX2B รุ่นท็อปที่มาพร้อมเทคโนโลยี Plasma Cluster Next ซึ่งปล่อยประจุเข้มข้นสูงถึง 50,000 หน่วย มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ ความเจ๋งของรุ่นนี้คือไม่ได้แค่กรองฝุ่นครับ แต่ประจุจะพุ่งไปสลายกลิ่นอับที่ฝังลึกตามเบาะและเพดานรถ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นควันบุหรี่หรือกลิ่นเหงื่อ และยังช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ดีเยี่ยม แถมมีโหมดพิเศษที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวขณะขับรถด้วยครับ ตัวเครื่องดีไซน์ทรงแก้วน้ำ วางสะดวก ใช้งานผ่านสาย USB-C แต่รุ่นนี้จะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ และจะเน้นการใช้ประจุสลายสิ่งสกปรก มากกว่าแผ่นกรองฝุ่นหนาๆ แต่เรื่องความสดชื่นของอากาศบอกเลยว่ายืนหนึ่งครับ สรุปสั้นๆ คือ ถ้าคุณมีงบและต้องการเครื่องที่จัดการเรื่องกลิ่น และเชื้อโรคได้ดีที่สุด พร้อมมาตรฐานญี่ปุ่นที่ทนทาน Sharp IG NX2B คือรุ่นที่คุ้มค่าแก่การจ่ายแน่นอนครับ ราคา 3,100 บาท
จบลงไปแล้วกับ 5 อันดับเครื่องฟอกอากาศในรถยอดนิยมปี 2025 มีตัวไหนถูกใจกันบ้าง หากเพื่อนๆสนใจสามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ใต้คอมเมนต์ที่แอดมินปักหมุดไว้ให้ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ